สวัสดีครับ ผมนายภานุพงษ์คำเครือ เป็นนักพัฒนาชุมชนชำนาญการ โดยได้รับการจ้างงานจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดให้ดูแลคนพิการทางการได้ยินจำนวนหนึ่งคน นายนิบุญเตชะพุทธ เป็นผู้พิการทางการได้ยินของประจำหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึก ตามนโยบายและตามภารกิจของมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ได้กำหนดว่าการให้คนพิการได้มีงานทำเป็นการให้โอกาสการทำงานของคนพิการอย่างคุ้มค่า โดยการให้คนพิการได้ทำงานที่เหมาะกับ งานและเกิดประโยชน์กับองค์กรให้มากที่สุด สอง การพัฒนาการทำงานของคนพิการ โดยการพัฒนาด้านสมรรถนะการทำงาน เพิ่มทักษะการทำงาน เพิ่มทักษะด้านงานช่าง เช่น การทำที่เก็บของร่วมกับกองช่างของหน่วยงานอบต.การเสริมสร้างสุขภาพที่ดีของคนพิการ ทั้งทางสุขภาพจิต สุขภาพกาย เพื่อให้คนพิการทำงานอย่างสบายใจ เช่น การออกกำลังกาย การฝึกจิต การฝึกสมาธิก่อนการทำงาน การได้อยู่กับครอบครัวและอาศัยอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข สี่ ภารกิจคือการสนับสนุนความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สนับสนุนให้คนพิการมีอาชีพ เสริมการสร้างรายได้ เช่น การปลูกผักสวนครัว การทำสวนครัว การเก็บออม และทางองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึก ได้มอบภารกิจเพิ่มงาน เพิ่มเติม เช่น งานซ่อมบำรุง งานสวนสาธารณะในหน่วยงานและภายในชุมชน สอง งานจิตอาสาของหน่วยงานและของชุมชน เดี๋ยวเราไปดูผลงานของคนพิการกันครับ นี่ก็คือผลงานของอาช่าง ร่วมกับคนพิการของเรานะครับ เป็นที่เก็บของนะครับ ปัจจุบันก็ปกตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่งนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ เราทำเป็นที่เก็บของโดยเพิ่มทักษะของงานช่างให้คนพิการนะครับ คนพิการก็จะใช้ฝีมือของตัวเองในการทำโรงเก็บของเก็บของของอบต.ซึ่งคนพิการได้ผ่านการพัฒนาฝีมือแรงงานจาก กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ก็นำความรู้ของงานช่างนะครับ มาใช้กับหน่วยงานที่ตนเองทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์กรที่ทำงานอยู่ ก็ความสำเร็จก็เป็นที่เก็บของนะนะครับ เป็นเรื่องของการออฟเชื่อม นะครับ การเทปูนก็ใช้ คนพิการทำนะครับ ก็ถือว่าเขาได้พัฒนาฝีมือเพิ่มทักษะการทำงานงานช่างที่อบต.คาดหวังนะครับ และก็ได้ทำงานร่วมกับหน่วยหน่วยงานบุคลากรในองค์กรในเรื่องของกองช่างอ่า หน่วยงานพัสดุนะครับที่มาดูแล ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ก็ ประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีที่พื้นที่ไว้เก็บของให้กับหน่วยงานครับ นี่ก็คือผลงานและความสำเร็จ ที่คนพิการได้ทำในปีนี้นะครับ และเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนพิการ ที่ จะคุยในเรื่องของกิจกรรมว่าคนพิการได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างเชิญครับ
สวัสดีครับ กับผมนายนิบุญ เตชะพุทธ คนพิการทางการ ได้ยินได้รับจ้างงานจากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดและมูลนิธิ วัฒกรรมทางสังคม ประจำหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึก ได้รับ มอบหมายงาน และขอบเขตของงานและกิจกรรม ในชีวิตประจำวันดังนี้ การทำหน้าที่ของการงาน ทำความสะอาดบริเวณสำนักงาน โดยรอบ เช่นการกวาดตอนเช้ากวาดใบไม้ รดน้ำต้นไม้ ตัดกิ่งไม้ ล้างห้องน้ำ ตัด หญ้า สนาม และบริเวณในสำนักงาน งาน ซ่อมบำรุง ซ่อมไดน้ำ เครื่องกรองน้ำ จอบเสียม พวก งานอื่นๆ ช่วย พนักงานขนเอกสาร และจัดห้องประชุม กิจกรรมสุขภาวะทาง ร่างกาย และจิตใจ การ ดื่มน้ำในแต่ละวัน การรับประทานอาหารครบห้าหมู่ การออกกำลังกาย วิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน เครื่อง เครื่องมือออกกำลังกาย การทำบุญ มีการทอดผ้าป่า การฝึกสมาธิ ในสำนักงานมีการฝึก สมาธิ และอบรม วินัย กิจกรรมที่ทำร่วมกับครอบครัว เช่นการ รับประทานอาหาร ร่วมกัน การทำงานอดิเรก ยามว่าง เช่น การอ่านหนังสือ การดูแลบุตรหลาน ใน วันหยุดและพ่อแม่ การออมและ อาชีพเสริม เช่นการ ออมและฝากเงิน การ รับการ ปลูกผักไว้ขายพอเป็นรายได้ เช่นปลูกพริกหอมกระเทียมกระชายขิงข่าตะไคร้ ไว้ขายพอเป็น รายได้ การทำไร่ ทำนา พอเป็นรายได้การรับรับจ้างทั่วไป ในวันหยุด เช่นการ รับจ้างเดินสายไฟภายในบ้าน การ พ่น รับจ้างพ่นยาการรับจ้าง ขับรถอีแตนลากข้าว ในวัน หยุด กับผม ก็ขอขอบคุณ บริษัท Advanced Wireless Network และมูลนิธิวัฒกรรมทางสังคมที่ให้โอกาสคนพิการ มี งานทำและ เลี้ยงครอบครัวพอเป็น รายได้ ให้กับครอบครอบครัว ของคนพิการ และได้ประสบการณ์ใน การ ทำงาน กับผมก็ขอขอบคุณ บริษัท อีกครั้ง ที่ทำให้ครอบครัว อยู่ดีกินดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ